บดไปเอาให้เสร็จมันรู้ว่าจูนได้ก็ได้ step นึงนะแต่ขอดูความเฟี้ยวของมันหน่อยดิ ได้ข่าวว่าอ้วน tuner นี่คือโนหนึ่งของ whatcity เลยถูกต้องไหม
แน่นอนครับ นะต้องถามว่านะอยากให้รถมันความเร็วเท่าไหร่
210
เนี่ยได้แค่นี้แหละนะ
ได้แค่นี้เหรอ
นะลองขับดูครับผมว่าอันนี้น่าจะสุดแล้วอะ
ถ้าขับรถจกปูนตำรวจไล่ไม่ได้ครับมันเอาไว้ใช้ทำ story อย่างเดียวครับ มันเอาไว้ออกปล้นอย่างเดียวครับ มันคือมันเดี๋ยวมันมีมันผมร่างกฎไว้อยู่แล้วอะของ Underground อะ อุ้ยแรงแล้วอ้วน
พี่ไห่เดินออกประตูให้หนูหน่อย
กลุ่มมันอะน่าเล่นที่สุดแล้ว Underground อะผมมองว่าเหมาะสมที่สุดแล้ว
มาครับ
ครับ
เรียกว่าเปล่า
ใช่ครับ
เบลอยากแลกเหรียญ คิวละคอย
นี่
คิลเลอร์คอยเดี๋ยว
อันนี้น้องออยลอยจูบปะนี่
หนึ่งเหรียญครับหนึ่งเหรียญ
แป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้เราอยู่กัน ที่โดนแล้ว
แล้วแฟนกูอยู่ใน multiverse ปะเนี่ย แฟนกูเข้าเกมยังนะ
ใครเห็นสวิตตี้อยู่ไหมครับสวิตตี้ยังอยู่เปล่า เบอร์อะไรอ่ะ
นี่สวัสดีครับ บ้านกันนะ
โอ้ยมันเลยครับ
นะค่ะ
ว่าไง
ขอคุยหน่อยค่ะนะ ตรง
คุยเยอะเนอะบางทีอะจากทรง
นิดหน่อยค่ะ
ตรงไหนตรงไหนอ่ะมานี่มานี่มานี่
สวิตตี้ครับคนจะมาแลกคิว
เมโล อ้าวโอ้โหแม่งห่อผ่านสภาว่าไง
มีเรื่องหนึ่งค่ะหนูเคยรายงานนะไปแล้วเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับอาจู ที่เขาเคย
มันทำไม
มาสอบถามว่าตอนนี้ตัวเขาอยู่ไฟโรสพอเขาไปเล่นจะไปเล่นอีสปอร์ตของน้องนู้นเขาถามว่าสามารถถือกุญแจของบ้านนากาสกิได้ไหม
ไม่ได้
ใช่ตรงเนี้ยหนูเคยได้คำตอบจากน้ามาแล้วล่าสุดค่ะเมื่อตะกี้นี้หนูเห็นอาจูโพสต์ทวิตว่าตั้งแต่มีบ้านก็ไม่เคยฟาร์มอีกเลย หนูอ่ะเดี๋ยวหนูส่งรูปให้น้าดู
แล้วคือยังไงงง
คือตอนเนี้ยรายชื่อของอาจูค่ะยังอยู่ในไฟล์รถอยู่แต่เขาไปอยู่ในบ้านของนากาแล้วเขาโพสต์ทำนองอย่างนั้นว่า ตั้งแต่มีบ้านก็ไม่เคยฟาร์มอีกเลย
คืออะไรไม่เข้าใจ
คือตอนนี้ผมสงสัยว่าเหมือนเขา
คือ
เข้าไปใช้บ้านนากาครับนะ
อือฮึ
แล้วก็มีสิทธิ์ที่เขาอาจจะถือกุญแจของนากาอยู่ด้วย
ก็ไปเช็คสิ
เบื้องต้น
เออ
ส่งโตโยเข้าไปเช็คแล้วค่ะส่งผู้ดูแลบ้านเข้าไปเช็คให้อยู่กำลังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบค่ะ
อือฮะ เอาตามนั้นเลย บอกอย่าตุกติกอย่าตุกติกอย่าตุ้งติ้ง
โคตรแพงเลยของแต่งอ่ะ
แต่งใช่ไหมแพง
ใช่มันยังไม่ปรับราคาแม่งเป็นร้อยล้านเลย
แต่เบบีน่ารักมากเลยนะคือแบบน้องแบบน่ารักเข้าใจกูดี บอกเมบีล้างคลังรถในสภาให้พี่หน่อยขอบคุณนะล้าง
พอดีจะแลกกิฟต์คอย
ล้างหมดเลยอ่ะ
ทั้งตัว
เดี๋ยวโอนให้วันหนึ่งผมเอา
<laughs> ไอ้โบ๊ทซื้อบัตรอันนี้มายัง
ยังไม่ได้วันหนึ่งผมไปไอ้กิฟต์นี้ให้ก่อน
โอเค
อ่า
เอาตามนั้นอะเช็ค
ค่ะนะกำลัง
แล้วก็ยึด
ค่ะ อ่า
ล่องหนอยู่เนี่ย
อืม
ไอ้จีล่องหนอยู่เนี่ย
เดี๋ยวพอใกล้ถึงวันเดี๋ยวเราตรวจสอบอีกที
เออกูโอน
ควรไม่ต้องมา
ค่ะเพราะว่า
รถจัดการดิ
ขอข้าวแล้วนะไม่ต้องมาขอข้าวแล้ว
แต่ก่อนมันถูกเลื่อนไปรายชื่อ
ไป
นะ
ไป
เราก็ต้องมีการนี่อีกครั้งหนึ่ง
ซื้อบัตรก่อน ยังไม่ได้ซื้อบัตรเลย
เอวาตามไปรับที่เทรดมือสอง
เฮ้ยแต่เดี๋ยวต้องไปเก็บก่อนนะผมยังไม่ได้เก็บ
อันนี้แต่งเต็มแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมมันช้าจังวะ
น่าจะยังไม่ปรับนะดูทรงอ่ะ
ไม่ปรับยังไงอะ
น่าจะยังน่าจะไม่ปรับความเร็วป่ะ
ยังไม่ได้จูนอีกเหรอ
ยังไม่ได้จูนนะแต่งแล้วแต่ยังไม่ได้จูนนะ
ลองจูนไหม
ต้องลองอ่ะ
แต่คันนี้มันอ๋อเออใช่เงื่อนไขคือคันนี้ก็ต้องจูนเหมือนกัน
ต้องยังไม่ได้น่าจะต้องจูนอ่ะยังไม่ได้จูนเลยลองจูนก่อนไหม
เออเอาไปจูนก่อนดีกว่า
เดี๋ยวโอนก่อนก็ได้โอนก่อนก็ได้
ไม่เดี๋ยวต้องโทรหาไอ้อ้วนโดเดอร์ก่อนให้มันลองจูนดู
ได้ เราไม่เก็บก่อนก็ได้ครับ
เออไป
ร้านส้ม
เฮ้ยฮัลโหล
ครับนะ
จูนรถเป็นไหม
จูนเป็นครับนะ
แอบว่างอยู่หรือเปล่าว่างอยู่หรือเปล่า จะให้ช่วยหน่อย
ก็พอว่างอยู่ครับนะได้อยู่ครับ
แดนส้ม
แลนส้มนะไม่ขับรถมาแลนฟ้านะ
แต่มึงอยู่แลนฟ้าเหรอโอเคได้น้องเดี๋ยวเจอกัน
ไม่ที่จูนมันแลนฟ้าครับนะ
งั้นเจอแลนฟ้า
โอเคครับ
โอเค รีบๆทำให้เสร็จทีละอย่าง ออโรราจัดการเสร็จยัง
ไปจูนก่อนโอนไหมพี่หรือว่าไง
อะไรนะ
หรือโอนก่อน
กำลังค่ะพี่คือตำรวจเขาเก็บอยู่
ไม่เอาไว้ที่มึงเลยก็ได้ไม่ต้องเอาไว้ที่กูอ่ะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวจูนเสร็จก่อนแล้วค่อยนี่ก็ได้
อันไหนนะ แลนฟ้า
ใช่แลนฟ้าไอ้ที่จูนรถอ่ะเดี๋ยวอ้วนไปเจอนู่น
ลงข้างล่างนะพี่นะผมลงข้างล่าง
อันนี้คือเดิมๆ180นี่ถ้าเกิดว่าจูนมันก็น่าจะเพิ่มขึ้นไปสัก20เนาะใช่ป่ะ
น่าจะขึ้นประมาณสัก สองกว่าสองกว่า
Underground ไอ้ตอนหน้าเล่นแต่ว่าเอ้ยโบ๊ทต้องบอกมันด้วยนะบอกว่าทะเบียนต้องเป็น
สามสองสี่
ทะเบียนเดียวกันหมดนะ
เวียนเดียวกันหมด
ใช่เป็น UG
โหมันเปิดอันนี้ได้เลยนะรถอะงั้นอะ
เปิดอะไรได้นะ
เดี๋ยว ต้องดูต้องเช็คก่อนว่ามันทำได้หรือเปล่า
เออแต่มันบอกว่าได้นี่เมบีบอกว่าได้
น่าจะได้แหละ
เก็บของไม่ได้นะเก็บของในรถไม่ได้นะมันจะได้ไม่ต้องลิงก์กัน
ฮะก็ทำ อ่าฮะ
แต่มันจะหน่วงหรือเปล่าเนี่ยอันนี้มึงลองดูให้หน่อยแล้วกันเพราะว่า
หน่วงคือ
คือเอาง่ายๆอ่ะ
พี่แต่ตอนต้องติดขั้นต่ำ30 นาทีนะครับพี่มันเป็นคดีแดง
โอเคโอเค ไอ้ตอโดนไอ้เฮียตอโดนคุกไป30 นาที
ใช่เหรอ
กูว่าถ้าเกิดว่ามันมาเล่น Underground นะโอ้โหกูบอกเลยอ่ะ
ถ้ามันบอกมันจะลง Underground ถ้ามันบอกผมอ่ะ
เออกูบอกเลยอ่ะแม่งแล้วคนแม่งไอ้เฮียคนของ SMD แม่งมีเป็นแบบ ปะทูเข่ง
อ่ะ
เจะ ไอ้อ้วนลองจูนดูอ้วนลองจูนดู
ผมเลข918ครับนะน้ามีกล่องจูนไหม
test
918
ก่อน โอเคไม่แตก
น้ายิงที่ยางดูแตกไหม
ไม่แตกไม่แตกไม่แตก เชียอ้วนจูนเนอร์
โทมัส
น่าจะเอาคันนี้มาจริงเหรอยัดเคเอ้ยจะยิงตกยังไงอะ
ที่เขาจูนช่วยแนะนำ
แล้วจะยิงตกยังไงอะ
เงื่อนไขของมันคือชนให้พังความอึดมันไม่ได้เท่า C8 เพราะฉะนั้นมันชนพังได้
อ๋อไม่ได้เท่า C อ๋อก็บางเลยดิ
ก็ประมาณ C8 นั่นแหละประมาณ C8
อ๋อประมาณพอๆกัน
ใช่ยิงล้อไม่แตก ยิงไม่เข้าแต่ว่าชนพัง
เรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับช่างขอบคุณครับเดี๋ยวแป๊บนะผมเก็บตังค์ไว้เก็บรถ
ไหนวะพี่อ้วนไปไหนอ่ะพี่อ้วน
รู้จักเปล่าอ้วนจูเนอร์ไอสัตว์
918
อ้วนจูเนอร์เป็นเพื่อนกับลูซิเฟอร์ เฮียกูจูนรถไม่เป็นด้วย
คันนี้แม่งไม่ชัวร์เลยว่าจะจูนยังไงได้
เฮ้ยเรื่อยๆไว้น้อง
โอ้นะรถคันนี้มันไม่ใช่รถผมอ่ะ ผมจูนไม่ได้มันต้องเป็นรถผมก่อน
อ่ะงั้นไปโอนให้ก่อนโอนก่อนไป
โอน มึงต้องเอารถไปอีกคันหนึ่งก่อน
ขึ้นมาเลยนะ เอ้ย
ขอโทษครับขอโทษครับ
สวิตตี้บินไปเด้อ
บินไปเลย
ฮะ
ที่อันไหนคือที่โอนรถอะ
บัตรสีดำเหลืองอะ 4,000
car dealer ไง
กูเข้าใจแล้วมึงไม่ค่อยเข้าเมืองจริง
โอเคโอเคเฮ้ยเอารถไปเลยเดี๋ยวไปช้าพี่ลงไปผมขับเอง
โลไม่โล
พี่ลงเลย
อ๋อกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
แม่งเริ่มมูนีละเริ่มมูนีละ
70เฮดย่อชัวร์ไอสัตว์เรือทรง70เฮดย่อ
เอาเป็นว่าไม่อยู่ที่บ้านแล้วกัน
มุดแมปเลยเฮีย
เนี่ยไอสัตว์เฮีย เดี๋ยวกลายเป็นเนี่ยเหมือนเดิมศิลาซิตี้ ศิลาซิตี้ OVER trade ของข้ามประเทศ
เลข918 918
เฮ้ยหน้าคุ้นๆเหมือนน้องพี่
918
ชัวร์เลย น้องเลิฟ
พี่เลิฟยิงน้องทำไม
ไม่ทักไม่ทายมึงไงเวน
น้องไม่เห็นน้องกำลังควักโทรศัพท์พี่เลิฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตรงโรงพยาบาลนะตรงโรงพยาบาล
มาทำอะไร
มา test อะไรบางอย่างนิดนึงให้มันเสร็จสักที อ้าวแล้วกูอ้าวเฮียแล้วกูอยู่กับใครเนี่ยอ้าว แล้วมันไปไหนกันนะ
นี่ไงก็รอให้ตลงมารับสิ หนูเอารถมาโอนให้เขา
ผมได้75ดวงครับน้องดื้อ
พี่ตอสบอกว่าขอเป็นหลังลีได้ไหมคะ
ได้หลังรีคุยกัน
โอเคครับ
อันนี้คือภายในแต่งเต็มหมดแล้วใช่ปะ
เต็มหมดเลย
นายโอแก๊งเอ้ยนายโอแก๊งโอ
ไม่ใช่นายยูแก๊งโอ
นายยู
แก๊งโออ่ะเดี๋ยวรอดูนะ
นายยูแก๊งโอ ครอบครองรถ Underground คันแรกของประเทศ โดยมีนายเอส
แก๊งเอ
แก๊ง WC แก๊ง WC เทรดรถให้
โอ้ยขับยากนะเนี่ยน้ำแม่งขับโคตรยากเลยอ่ะ
มันอยู่ที่จูนหรือเปล่านะ
ที่จูนอ่ะต้องจูน
ทีนี้ต้องอยู่ที่จูนล้วนๆเลย
แล้วมึงลองคิดสภาพดิ
พี่ย้อนกลับไปก่อนแป๊บนึงได้ไหมไอ้คันแดงไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันจะปรับเงินมัน มันได้เปลี่ยนชื่อตีม
จะตามมันทันปะไรเฮีย
เฮียไปแล้วอ่ะ มันหายไปแล้วอ่ะ
กูว่ามันไป
ช่างมันเถอะเฮียเดี๋ยวค่อยปรับไปสอด
50,000เลยนะเว้ยพี่
ให้โอกาสเขารีเซิร์ฟไป
กูว่ามันไปผับ
อยู่อ่ะไปเถอะ
ไม่มี
มึงลองนึกภาพตามดิ มีคันเนี่ยประมาณ10-20 คันอ่ะขับออกมา
โอ้แล้วแม่งมันเลย
จากอุโมงค์ใต้ดิน
ไปเพิ่มปืนจริงอะนะ
โอ้แกไม่ต้องเล่นกันแล้วมั้ง
20 คัน40 คนลงมาจากรถไม่สิ80 คน
อ๋อนี่ไงมันอยู่ข้างหน้านี่ไงจอดนี่แหละจอดนี่แหละ
อ๋อพอดีเลยเหรอ
นี่ไงกูสาตามนี่ก่อนเลยเราอ่ะมานี่ก่อนเลยไม่ต้องวิ่งขึ้นลงมาก่อนลงมาก่อน
50,000 บาทไทย
นายกนะอย่าขัดขืนนะ
ลงมาก่อน
แม่งแต่งตัวไม่เหมือนนายกไงเฮียเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมผมกดใช้ไม่ได้วะ
นายเอสแก๊ง WC ใช้อำนาจในทางที่ผิด มึงแต่งเสื้อใส่เสื้อนายกดิเขาจะได้รู้ หรือว่ามันจูนไม่ได้คันนี้
ได้ดิทำไมจูนไม่ได้
นายเอสแก๊ง WC ใส่เสื้อคิวบอยไล่ปรับประชาชน
มาเอาบัตรไปชาร์จก่อน
อยู่กันก็ลำบากไม่อยากให้ใครต้อง ฮัลโหลเขาดู เอามาสัก10 sub ได้ไหม10 sub อะได้ปะแค่นั้นอะ เย็ดเป็ด
แปลกๆฮะ
กูว่านะแม่งจูนไม่ได้
เอ้ยพี่ตี้กล่องจูนหายอ่ะ
เรียบร้อยเชี่ยนี่ไปต้มมาม่า บด ดอปเปอร์
แป๊บนึงนะถ้างั้นเดี๋ยวผมไปเอากล่องจูนในตู้ผมมาใช้ก่อน
อุ้ยเฮียเก็บก่อนเฮียกูยิงใครวะน่ะ เนี่ยเรียบร้อย นายเอส แก๊ง PL แก๊ง PLC เปิด story คาแลน แต่ไม่โดนใบไอสัตว์ อร่อยกูแล้วงานนี้ อร่อยกูละงานนี้ไอ้เหี้ย เอาแล้วเหมาเรื่องกูแล้วไอสัตว์เปิด story คาแลน โอ้ โอ้กูรอดใบโอ้โห สวัสดีครับ ติดต่อเลยครับ เฮ้ย นี่ไอ้บูครับ
พี่วะครับ พี่วะ
อะ
ถ้าเข้าเรเบลเนี่ยคือแบบว่าไม่เป็นไรใช่ไหมไม่เขาจะไม่โดนคดี
สวัสดีดิษยพัฒน์ครับเฮ้ยเอามา10 sub ดิมาดู
เขาก็
ยากเหรอแค่10 sub อะ
ตำรวจก็ไม่เอาศพเขาไป
ยากหนึ่ง
กับเอาศพไป
ยากหรือไง
แล้วถ้าที่บ้านก็คือจับตามปกติถูกไหมมันไม่ใช่
ดาวและดวงครับเจส
เหมือน
กันครับถ้าเกิดเขาปล่อย
ของอะไรนะ
น่าจะเป็นเพราะกล่องจูนมันเสก
ถ้าเขาปล่อยศพ
อ๋อเฮ้ย
เอาไปแค่ศพเป็นที่พี่เองถามพี่ในโทรศัพท์ใช่ปะ
อ๋อกล่องจูนเสกใช้ไม่ได้อ๋ออันนี้ไงดีประเทศวอลซิตี้เขาของเสกใช้ไม่ได้เข้าใจป่ะฮะ
ตำรวจสามารถจับได้ไหม
ดีเป็นผลดี
พี่ว่าเขาจับได้นะเพราะว่าเขารู้ว่าเขาตามเรามาแล้วเขาระบุตัวตนหรือว่าเขาจำเราได้อะ
ถ้าเรามีคดีเหมือนเรา
มันไม่ใช่พื้นที่เลเบล
ใช่ใช่ถ้าที่บ้านเนี่ยสมมติเขาไปยิงล้อตำรวจอย่างเงี้ยแล้วตำรวจไล่ตามมาเนี่ย แล้วคือเขาหนีมันที่บ้านอ่ะเขาก็สามารถจับได้ใช่ไหมเพราะมีคดี
เดี๋ยวว่าไปคิดถึงฟังครูเหมือนกันครับน่าจะยังไม่มีโอกาสได้เล่น
แต่ส่วนมากที่เขาไปโดนจับ
ช่วงนี้แผนเยอะครับแผนเยอะ
ปล่อยศพแล้ววิ่งออกอ่ะ
ถ้าเป็นยิงยางตำรวจ
แต่ว่าสภาเริ่มรับไม่ไหวแล้วเริ่มรับแผนไม่ไหวแล้ว
เขาต้องช่วยศพ
วุ่นวายไปตอนนี้
ถูกครับ
หรือถ้าช่วยศพเสร็จปุ๊บเขาถึงจะไปเอาคดีแต่เอาคดีในที่นี้ถ้าเอาคดีหน้าบ้านเขาก็ตำรวจไม่สามารถระบุตัวตนได้ชัดเจนเขาก็ปล่อยอ่ะปกตินะ
ถ้าแบบไปยิงล้อตำรวจอย่างเงี้ยไม่มีศพอะไรเงี้ยยิงล้อตำรวจแล้วก็ขับหนีเข้ามาหน้าบ้านอ่ะ
มันก็โดนปะทะกันตามปกติไงตำรวจเขาก็เข้าปะทะ
เมื่อคนออกแก๊งหน่อย
ครับ
ขึ้นไปครับพี่ขึ้นไป
เขาเอาให้เขาเข้าใจชัดเจนคือหน้าบ้านก็มีกฎหมายครับถ้าสมมุติว่าเขากระทำความผิดหรือตำรวจไล่มาเขาก็สามารถโดนจับได้ ไหมแต่เลเบลมันเป็นพื้นที่ไร้กฎหมายเพราะฉะนั้นเขาจะทำอะไรก็คือตำรวจไม่สามารถจับได้
โอเคครับเข้าใจแล้วครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณ supporter จากคุณ นักครินทร์ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับยินดีต้อนรับนะครับอยู่กันเป็นนานๆนะครับผมขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆครับน่ารักสุดๆเขาจะด่ามึงไหมล่ะไอ้เหี้ย มึงเปิด story คาแลนด์เนี่ยมึงโดนใบนะ โดนใบแน่มึง เดี๋ยว
โดน
นะมาครับนะ
เอ้ยบดไปเอาให้เสร็จมันรู้ว่าจูนได้ก็ได้ step นึงนะแต่ขอดูความเฟี้ยวของมันหน่อยดิ ได้ข่าวว่าอ้วนจูเนอร์นี่คือโนหนึ่งของ whatcity เลยถูกต้องไหม
แน่นอนครับ
ไอ้เหี้ยแล้วทะเบียนอะไรเนี่ยอีจ้าเนี่ยคืออะไรเนี่ย
ไม่นะเหมือนมันจูนไม่ขึ้นเลยวะนะ
ขึ้น เนี่ยขึ้นแล้ว200แล้ว
มันควรจะแรงกว่านี้ป่ะนะ
อันนี้ก็ดิฉันก็ไม่ทราบนะคะ
ฮัลโหล มึงใช้ไปยังอ่ะ ใช้ได้แต่ว่าใช้ได้แต่เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีไอ้มึงกูวานมึงไปที่เรือหน่อยได้ปะไปเอาเรือจากลูกค้าให้กูหน่อย เขาชื่อโอปี้อ่ะ
โอแก๊งดิ
แล้วก็เอาเงินจากเขามา 350,000ด้วย มึงไปเลยมึงไปถามเลยว่าใครชื่อโอปี้มึงไปถามเลยตรงที่โอเรือใกล้ๆแลนด์ม่วงอ่ะแล้วก็เอาตังค์มาด้วย 350,000โอเค ผมว่าน่าจะจูนแรงกว่านี้ได้นะ
ถ้าเกิดแก๊งที่มี protect แล้วโดน Underground หาเรื่อง no ครับ ส่วนของ Underground คือไม่ได้เกี่ยวข้องกับ protect ครับ protect มีไว้สำหรับแก๊งกับแก๊งที่ไม่ให้หาเรื่องกับประชาชน แต่ถ้าเกิดว่า แก๊งมีปัญหากับ Underground สามารถช่วยเหลือกันได้ครับ เดี๋ยวผมมีเงื่อนไขอยู่ ดาว35ดวงครับชื่อปังชื่อปัง เดี๋ยวมึงลองคนเดียวเลยอ้วน เนี่ยมึงทำให้กูโดนผู้หญิงเซิร์งหน้าไอสัตว์นี่กูหลบ เป็นไงเทคนิคกูเยอะ เฮ้ยมึงอย่าไปโยนใส่รถไอ้เหี้ยอ้วนนะมันในนี่อยู่ มันกำลังอ้วน tuner อยู่
เปลี่ยนของดูไว้แล้วกันนะ
ไปเลยละมึง
เปิดได้ป่ะพี่ดับเมื่อกี้ เอาได้ไหม
พี่ศิลาสวัสดีครับ
สวัสดีบ้า
ทำอะไรอะพี่
หืม
ทำอะไรอยู่อะพี่
ให้ช่างอ้วน tuner ลองดูรถลองจูนรถ Underground อยู่
เอ้ยผมขอนี่หน่อยได้ไหมกองจูน
กูไม่มี กูจะเอาจากไหนให้มึงอะ
ไอ พี่อ้วนจูนคันนี้เหรอ
เออลองจูนให้นะดู
พี่อ้วนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แม่งเฟี้ยวแค่นั้น
ยิงได้ครับตะกี้ผมลองยิงแล้วยิงได้ครับ แต่ยิงไม่เข้า ยิงออกแต่ยิงไม่เข้าครับ
เออ ฮัลโหล
เจอไป2 คันก็อ้วกแล้ว2 คัน8 คนจริงไหมล่ะ ราคาแม่งต้องสูงอะ ราคามันต้องสูงสักหน่อยอะสักคันละ3 ล้านอะไรอย่างเงี้ย
บอกเขารอแป๊บนึง เออ เออ เออ
Underground มี3 จุดจุดละ80ครับเต็มปุ๊บจบทันที เต็มปุ๊บไม่รับเพิ่มแล้ว
นะไป
ไปคนเดียวเลย
เออมึงลอง test คนเดียวก่อนว่าโอเคเปล่า
นะต้องถามว่านะอยากให้รถมันความเร็วเท่าไหร่
210
เนี่ยได้แค่นี้แหละนะ
ได้แค่นี้เหรอ
นะลองขับดูครับผมว่าอันนี้น่าจะสุดแล้วอ่ะ
ถ้าขับรถจกปูนตำรวจไล่ไม่ได้ครับมันเอาไว้ใช้ทำ story อย่างเดียวครับ มันเอาไว้ออกปล้นอย่างเดียวครับ มันคือมันเดี๋ยวมันมีมันผมร่างกฎไว้อยู่แล้วอะของ Underground อะ อุ้ยแรงแล้วอ้วน
อันนี้จูนให้มันมีเบรกมีอะไรบ้างนิดหน่อยนะ
แรงแล้ว โอเคแล้ว เฮ้ยทำไมชนนิดนึงมันลดเลยวะ อ๋อโอเคอยู่ มันแล้วแต่มันจะจูนอะไม่เป็นไร แต่อย่างเงี้ยโอเคแล้ว200อะ
ผมว่ามันดีกว่านี้ได้นิดนึงตรงที่ว่าเอา transmission ออก เพราะว่าตัวรถมันหนักอยู่แล้วอะตัวรถมันค่อนข้างหนักอยู่แล้ว นี่ขนาดเอา transmission ออกไปก็เยอะแล้วนะ
เออโอเคแล้วแค่นี้พอแล้วได้รู้ว่าจูนได้ก็โอเคแล้วมันจะได้แบบนี้กัน
เนี่ยเดี๋ยวผมจูนอีกแบบนะอาจจะชอบ
ไม่มีครับ Underground ไม่มีครับไม่มีคนมันเยอะ มันจะไม่มีอะไรเหมือนสภา
นะมันผมว่ามันได้แค่นี้แหละ
เออไปไอ้โบ๊ทไปคืนรถ
เนี่ยครับ ไปแล้วครับนะ
โอนคืนก่อนเฮ้ย
เอาเออ
กะขโมยสิกะขโมยดูดิ
นายยูแก๊งโอยึดรถเดฟ
โหกำขนาดนี้ไม่เอามาใช้หรอก
เอ้ยิงผมครับพี่
เฮียอ้วนจูเนอร์วอซิตี้คิดว่าไง ไอ้ติ๊กกี้ไอ้นี่น่ะดิ แรงนะไม่ใช่ไม่แรงเด้อ อ๋อยิ่งนั่งเยอะมันยิ่งแรง เกี่ยวปะน่ะ
ไม่นะยิ่งนั่งเยอะมันยิ่งลดครับนะ ยิ่งนั่งเยอะมันยิ่งลดเนี่ยเรานั่ง3 คนอะความเร็วตกครับ
เฮียรถ Underground สู้ buggy ไม่ได้อย่าไปบอกใครนะอาย อายจริง
ไม่ต้องบอกตอนนี้มันก็น่าจะรู้หมดแล้วอะ
แต่มันก็แล้วแต่คนจูนเว้ย เบรกก่อนเป็นกิโล
ไม่อันนี้ผมจูนแบบเบรกน้อยนะจะได้รู้ว่าความแรงรถมันได้แค่ไหน รถมันหนักอยู่แล้วนะผมมองว่าเบรกมันน่าจะเบรกอยู่อะ
ไม่เป็นไรหรอกแค่มันยิงล้อไม่แตกที่อะไรแค่นี้ก็โกงแล้วลองคิดดิ
เอาเรือมาจากลูกค้ายัง
มีหลายคันนะ
แล้วเขาให้ตังค์มายัง350,000ฮะ โอเคเดี๋ยวรอพี่ที่บ้านเลยเดี๋ยวพี่ไป
อุ๊ย แม่สาวลอยไทย มาทำอะไรอยู่ตรงนี้
บัตรอะไม่มีบัตรเลข1392
อุ้ยขอโทษค่ะขอโทษครับ
ครับครับครับ
เลขอะไร
1241
โอเค ฮัลโหล แหละเดี๋ยวกูไปรอบ้านเดี๋ยวกูไปรอบ้าน
ฮัลโหลมารับหน่อยดิอสุนีที่แลนส้ม อสุนี อสุนีซี
อะไรนะพี่สวน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยเฮียมึงนายกขับคันนี้ก็เฟี้ยวดีนะ
แน่นอน
มาดูเก่าๆดีอะ
ให้ไปส่งมาพี่อ้วน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเบิกรถไป
ไออีนี่เอาอีกแล้วอีอเอา เฮ้ยนี่กูอยู่บนรถนายกแล้ว ตู่มารับตู่มารับกับสภาครับพี่
หลานไปหลอมเพชร